มาดูเที่ยวสุดท้ายของภาคเช้าท่านผู้ชมครับ ประเภทห้าสิบห้าใบพาย จัดหนักจัดเต็มท่านชมกันครับ เป็นหน้าที่ของเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์อยู่ในร่องน้ำสีแดง เจอกับเรือศรีสตึกครับ เป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับดีกรีของเพชรพชรนั้นก็ ถือว่าเป็นตัวแทนจากประเทศไทย นะครับที่มีความเร็ว ฝีพายแต่ละคนนี่ห้าวหาญชาญชัย ใส่แล้วนี่แบบระเบิดเถิดเทิงเลยครับเพราะว่าเคยประมือกับนาวาศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เคยประมือกับเทพนรสิงห์แปดแปดมาแล้วเคยประมือกับเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดา เพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ได้ครองถ้วยพระราชทานมากมายหลายสนามวันนี้เที่ยวนี้ รอบกลับสายน้ำกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับในนามของศรีสตึกครับอาจารย์ครับ
เอาละครับน่าจะไหลลงมาจุดปล่อยครับเป็นเที่ยวสุดท้ายในภาคเช้า เป็นหน้าที่ของเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำสีแดง เจอเรือศรีสตึกครับพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์ เอาละครับโรยตัวลงมา เพชรพชรนั้นน่าจะเป็นเสื้อสีน้ำเงินครับ ส่วนศรีสตึกนั้นจะเป็นเสื้อสีออกส้มๆนิดหนึ่งครับ
สีดอกจานบานเลยครับอาจารย์ครับพี่น้องจากอีสานใต้
ใช่ อ่าฮะ
ทีมงานของท่านนายกกิ๊บรูปหล่อของเรา
โอ้
วันนี้ท่านนายกไม่ได้มาส่งท่านเลขามาดูงานแทนพร้อมกับท่านอาจารย์ประชุมอยู่เกาะด้วย
ครับผม ครับผม
ซึ่งท่านก็จัดแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานสามรุ่น นะครับสามใบใหญ่
เออ
ในวันที่สอง สามพฤศจิกายนที่ถึงนี้นะครับ
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมเรือเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย จบเที่ยวนี้ คงจะต้องพักเที่ยงรับประทานอาหารกันนะครับ เอาละครับมารุ้นช่วยกัน ระหว่างศรีสตึกเจอ เพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว แต่อย่านิ่งเนิ่นนานนะข้าขี้เกียจรอ แม่นางเอาให้เร็วที่สุดนะข้าชอบ เอาแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม นิ่งอยู่ครับท่านผู้ชม ก็ไม่อยากให้มีการเสียเปรียบได้เปรียบแล้วครับอยากให้หัวเรือเสมอกันเป๊ะ
เอาละครับพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับศรีสตึกอยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้
ใช่ ออ กมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าครับหัวชนฝาหน้าชนกระแพงกับเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้เลยครับพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของศรีสตึกเปิดศึกวัดใจกับเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์พี่น้องจากจังหวัดพิจิตรในนามของช้างลังอักสิงห์บางพระนอนเอาละไว้ใส่กันมาจนได้ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายสู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนบูกันแหลกหลานมาด้วยสายใส่กันมาสายน้ำแต่กระสานสารเส้นกระดกก็ได้เป็นของของฟากฝั่งลำน้ำเปล่าตอนนี้เริ่มจะหนาวเริ่มจะร้อนแล้วเพราะว่าศรีสตึกเริ่มอัดเริ่มอัดเริ่มเบียดเสียดสีบีมาแล้
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมศรีสตึกก็ไม่ยอมแม่ไม่ว่าจะมาจากไกลจากไหนขนาดไหนก็ต้องสู้อย่างเดียวสู้กันยิบตาสู้กันถึงดีกาทีเดียวว่ายังไงเพชรพชร
ว
ไทยน้ำทิพย์เริ่มขยับน้อยๆเริ่มขยับนิดๆศรีสตึกเริ่มเคาะเคาะเริ่มเคาะเคาะเริ่มเสดอเสดอเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาแล้วจ้า
เอาแล้วก็อย่าบุกทุนอ่อยแล้วก็ปล่อยให้เรือไหล
เลื่อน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 
ไหล
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ไหล
เลื่อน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 
สุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือนะครับ สุดยอดครับพี่น้องในช่วงนี้ก็ มีเที่ยวพิเศษใช่ไหมครับครับผม
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย คู่ที่ สิบเจ็ด เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดงกับเรือศรีสตึกร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ